นะครับวันนี้นะครับเราจะไปถ่ายคลิปนะครับแต่เอ๊ะพี่นิตาอยู่ไหนนะตอนเนี้ย ว้าย
หนูหลบอยู่ใต้นี้
ไม่หลบอยู่ใต้นี้ใช่ไหม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไป
ไป
สถานนเรศวร
ศาลไม่ได้อยู่ในใกล้นี้เนาะ
ค่ะ
ตอนแรกนะครับ คุณพ่อว่าจะพาไปที่ภูพานแต่ทีนี้นะครับได้ยินข่าวว่ามีคนติดโควิดเนาะใช่ไหม
ใช่ ใช่มีคนติดโควิดเราก็เลยจะไม่ไป
พ่อก็เลยไม่เสี่ยงนะครับพ่อก็เลยจะพาพี่นิตาไปถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอเล่นใกล้ๆพ่อมีโดรนไง พ่อกำลังเห่อใช่ไหมคะเดี๋ยวพ่อจะพาพี่นิตาไปถ่าย
ไปดู ค่ะกำลัง
โดรนกัน
แล้วก็เราก็จะไปเล่นสเก็ตบอร์ดดู
ไปเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยว
ใช่
เราไปกันเลยเนาะลูกเนาะ
ไปกันเลยวูดู
ขับรถกัน ไปเลย
เดี๋ยวไปถึงแล้วเจอกัน
ชิบ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่สนามพระนเรศวร
เรศวร ใช่ไหมลูก
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามพระนเรศวรเราเข้าไปดูตรงนู้นกัน
อยู่ไหน เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงแล้วเอ๊ะนาข้าวอยู่ไหนอะลูก
เอาแล้วเขาก็ไปเมืองเลยไงพ่อจำไม่ได้
นาข้าวอยู่ด้วย <laughs> แสดงว่าคลิปนี้ไม่มีนาข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีนาข้าวเดี๋ยวพาพ่อไปเดินอยู่ตรงนั้นดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันโอเคไหม
พ่อแล้วเข้าไป ได้ค่ะ
ไป หลักๆวันนี้ ก็จะพาพี่นิตามาถ่าย วิดีโอซึ่งพ่อเพิ่งซื้อโดรนมาใหม่ ใช่ไหมแล้วทีนี้พ่อก็เลยอยากถ่ายมุมสูงกับพี่นิตาแต่ว่าเราไปถ่ายไกลๆไม่ได้เราก็เลย
ใช่ค่ะหนูอยากใส่ เพราะว่า
มาถ่ายแถวๆบ้านใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันก่อนไหมก่อนที่เราจะไปหามุมถ่ายโดรนเขียนเอาลูกไปเลย
ได้ ถ้างั้น
เมื่อกี้ เราได้บรรยากาศนิดเดียวเองเนาะลูกเนาะวันนี้อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนมาก
เพราะว่าจะพาพี่นิตาไปแบบบรรยากาศแบบรอบๆเลยอ่ะใช่ไหม
ใช่พ่อบอกว่าจะพาไปบรรยากาศรอบๆเลย
แต่ทีนี้อากาศมันไม่เป็นใจอ่ะตอนที่เราออกจากบ้านแต่พอเราออกมาปุ๊บมันแดดร้อนเลยเนาะ
มันแดดร้อนค่ะเพราะว่า
แต่เราก็ได้บรรยากาศเราก็ได้ถ่ายอยู่นิดนึง
เพื่อน
เอาหลังจากนี้เราก็จะพาพี่นิตาไปเซเว่นเนาะใช่ไหม
ค่ะแล้วก็พ่อคุณพ่อนะคะก็จะพาหนู แต่วันนี้นะคะไม่ได้มาจบด้วยนะเพราะว่านะคะไปเมืองเลย
อ๋อนาข้าวไปเมืองเลยใช่ไหม
ก็เลย
โอเคเดี๋ยวเราวันนี้ก็
ถ้า เพื่อนๆหนูดูอยู่คอมเมนต์ให้หนูหน่อยนะ
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่นิตาด้วยนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยววันนี้ได้บรรยากาศนิดเดียวเดี๋ยววันหลังที่อากาศเย็นๆกว่านี้แล้วก็มีนาข้าวด้วยเดี๋ยวเรางั้น
มีเพื่อน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นิตาด้วยนะครับเป็นกำลังใจพี่นิตาด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
ให้พี่นิตาด้วยนะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ